ไปเชียงใหม่ขึ้นแม่เสลียงแล้วแล้วก็จบที่ขุนยวม อ้อมกว่า เอางี้ มึงไปเชียงใหม่ หาทางไปแม่เสลียง แล้วมึงทางจากแม่เสลียงมันจะมีบอกไปขุนยวมไปแม่ฮ่องสอนนะมึงไปเส้นนั้นเลย
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามรายการสองล้อพากินพาเที่ยวครับ อยู่กับผมเล็กสิงห์บุรีอีกเช่นเคยครับ และพี่ๆ Heart2Wheel สิงห์บุรีครับ วันนี้ก็ไปขับขี่นะครับ ยามเย็นครับ วันนี้เราก็ขี่ชิวๆไปขับขี่กินลมจะไปทานมื้อเย็นกันที่มหาราชนะครับ อยู่เขตติดต่อกับอ่างทองครับ ที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วันนี้เราก็นัดพบกันที่ปั๊มปตทหงส์ชวลิตนะครับ อยู่สายเอเชียกม แปดสิบหกจุดห้า ครับ และวันนี้นะครับหลังจากเสร็จภารกิจยามเย็นนะครับ แดดร่มลมตกก็ไปขับขี่กินลมนะครับ บนสายเอเชียครับ วันนี้เราก็มุ่งหน้าขาเข้ากทมนะครับ แต่ว่าจะถึงแยกต่างระดับก่อนนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปเข้าไปประมาณ สี่ กิโลนะครับ เพื่อเข้าไปตัวอำเภอมหาราช วันนี้เราก็จะไปกินของอร่อยๆกันครับเพื่อนๆวันนี้นำเสนอขนมจีนนะครับ ขนมจีนน้ำยากะทิรสเด็ดเลยครับ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองไคฟงนะครับ เป็นร้านของพี่ๆสมาชิก Heart to Wheel เนี่ยแหละครับ วันนี้เราก็ไปอุดหนุนกันครับ และที่สำคัญนะครับ ได้ขับขี่กินลมยามเย็นด้วยนะครับ นวดยางชาร์จแบตไปในตัวเลยนะครับ ไปรับชมบรรยากาศการขับขี่กันเลยครับ วันนี้เป้าหมายสิงห์บุรีอ่างทองครับ ไปกับ แปดสิบห้า โลครับเพื่อนๆ นี่แหละครับเพื่อนๆหลังจากเสร็จภารกิจ ที่ทำงานที่บ้านแล้วนะครับ ยามเย็นก็ไปขับขี่ครับ นวดยางกันสักหน่อยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกเลยนะครับ เนื่องจากโควิดนะครับ ไปไหนก็ลำบากนะครับ จำกัดพื้นที่ด้วยนะครับ ช่วงเย็นวันนี้ครับ อากาศดีครับ พอแดด ล่มลมตกแล้วนะครับ เราก็ล่องจากสิงห์บุรีเลยครับ สายเอเชียเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ ยิงตรงไปที่อ่างทองครับ เกือบเกือบสี่สิบกิโลนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปทางมหาราชนะครับ อีกประมาณสี่กิโลครับ อยู่ติดถนนเลยครับ วันนี้เราจะไปกินมื้อเย็นกันที่นั่นครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไคฟงนะครับ เพื่อนๆ ที่นั่นมีทั้ง ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ มีทั้งขนมจีนนะครับรสเด็ดนะครับ แล้วก็ของหวานอีกมากมายเลยนะครับ วันนี้ก็ขับขี่กันสามลำนะครับ บนสายเอเชียเนี่ยนะครับ ขาเข้ากรุงเทพครับ นำทีมโดยเฮียปุ๊ยิปซีนะครับ บ้านยิปซีสิงห์บุรีครับ ตอนนี้ยังปิดให้บริการอยู่นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยแหละครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็อันตรายนิดนึงครับ และปลาดุกหางแดงอีกลำหนึ่งนะครับ เสแดงเต็นท์รถครับ วันนี้ก็ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาขับขี่วอร์มเครื่องครับ ไม่เจอกันมาหลายเดือนแล้วนะครับ กับเสแดงเต็นท์รถนะครับ ก็ติดภารกิจราชการนะครับ อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ช่วงนี้ได้พักผ่อนก็เลยมาขับขี่กันครับ เพราะว่าที่ Hard to Well สิงห์บุรีเนี่ยครับ ขับขี่กันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำกัดซีซีนะครับ ไม่จำกัดว่าจะกี่คันนะครับ ใครว่างก็เดินทางใครว่างก็ไปขับขี่กินเที่ยวกันนะครับ เราก็ขับขี่กินเที่ยวกันอยู่แบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลยถือโอกาสนะครับ ถ่ายทำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าเราไปกินไปเที่ยวที่ไหนไปขับขี่ที่ไหนกันบ้างนะครับ ก็ถือเป็นประสบการณ์ดีๆครับสำหรับ สาย biker ทุกท่านเลยนะครับ และสายกินเที่ยวนะครับ และอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง Hardwell Channel ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไคฟงนะครับ ที่มหาราชครับ พระนครศรีอยุธยาครับไปกันเลย สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามรายการสองล้อพากินพาเที่ยวนะครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไคฟงนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเมืองไคฟงนะครับตั้งอยู่ที่ มหาราชนะครับเขตติดต่อระหว่างอ่างทองอยุธยาครับตอนนี้เราอยู่กันที่ อำเภอมหาราชครับจังหวัดอยุธยาครับ วันนี้เราก็จะมา กินมื้อเย็นกันนะครับ แบบง่ายๆนะครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งขนมจีนครับเพื่อนๆเป็นร้านของพรรคพวกคนในกลุ่มนี้แหละครับผ่านไปผ่านมาก็ แวะมานะครับร้านอยู่ติดถนนเลย นะครับถนน ร้านอยู่ติดถนนเลยนะครับเส้นมหาราชนะครับเส้นนี้จะไป สระบุรีนะครับ เส้นนี้ก็จะไป ท่าเรือนะครับจากอ่างทองไปท่าเรือครับเพื่อนๆเราก็ไปทานมื้อเย็นกันเลยนะครับกับผมเล็กสิงห์บุรีนะครับ
น้ำมันต้องสองลิตรอะ ทั้งเครื่องอะ
มาเสริมทัพอีกลำแล้วนะครับขับสไตล์ไดนาโลไลเดอร์นะครับ พี่เปียกออมสินนะครับดิ่งมาจากชัยโยเลยนะครับ
เข้าซองไหมพี่เข้าซองไหม
นัดเจอกันที่ร้านครับ
อ๋อ
เนี่ยแหละครับเพื่อนๆร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไคฟงนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดเลยนะครับตั้งอยู่ที่ตัวมหาราชเนี่ยแหละครับ ทางที่จะไปท่าเรือนะครับอยู่ซ้ายมือครับที่นี่ก็จะดังเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับน้ำซุปเด็ดมากครับ เดี๋ยวตามไปชิมกันเลยนะครับเกาเหลาหมู น้ำตกนะครับ เกาเหลาหมูตุ๋นน้ำตกนะครับมีทั้งหมูชิ้นสดนะครับหมูตุ๋นนะครับแล้วก็มีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะครับที่ร้านนี้นะครับก็จัดว่าเด็ดนะครับผมมากินหลายเที่ยวแล้วนะครับก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาลองกันบ้างนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไคฟงครับเพื่อนๆ แต่ที่เด็ดกว่านั้นครับมีทีเด็ดครับนี่แหละครับเสแดงเต้นรถเนี่ยแหละครับที่กำลังหม่ำอยู่ครับ ขนมจีนน้ำยาที่นี่สุดจัดครับผมนำเสนอเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำยาป่าน้ำยากะทินะครับหรือน้ำยาน้ำพริก ทานกับผักเครื่องเคียงเนี่ยเข้ากันดีเลยทีเดียวครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลยมากินมื้อเย็นที่นี่ครับกับขนมจีนน้ำยานะครับผมเลือกกินน้ำยากะทิครับชอบครับแล้วก็น้ำยาป่าก็อร่อยครับกับผักสมุนไพรและเครื่องเคียงนะครับเนี่ยแหละครับ ผักสดๆนะครับมะละนะครับโหระพาถั่วงอกนะครับแตงกวาซอยนะครับพริกแห้งทอดนะครับแล้วก็ ผักกาดดองครับกินกับขนมจีนเข้ากันดีครับหรือไม่จะกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือก็เข้ากันดีครับและน้ำยาขนมจีนที่นี่อร่อยครับผมมาทานหลายหนแล้วครับ confirm เลยว่าน้ำยากะทิเนี่ยเด็ดมากครับไม่รอช้าครับมาถึงก็สวยเลยครับมื้อเย็นวันนี้ครับขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทิน้ำยาน้ำพริกนะครับมีสามน้ำยาเลยสามกษัตริย์เลยครับ กินกับผักดองนะครับกับผักเครื่องเคียงเข้ากันดีครับเพื่อนๆและหลังจากเราฝากท้องกันไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไคฟงแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้มีเวลาเสวนาสนทนากันนะครับ เรื่องราวที่ผ่านมาที่ได้ไปขับขี่กันครับเพื่อนๆ
อ้าวไอ้เหี้ยกูเลี้ยวที่เถอเนี่ยกูเลี้ยวซ้ายขึ้นลีกันเนี่ย
เออ
แต่มันก็ไปได้นะไปแม่เสลียงไปเชียงใหม่ขึ้นแม่เสลียงมันประจบไปที่ขุนยวม
ได้จะเรียน เออ อ้อมสวน
เอางี้ มึงไปเชียงใหม่ หาทางไปแม่เสลียง แล้วมึงทางจากแม่เสลียงมันจะมีบอกไปขุนยวมไปแม่ฮ่องสอนนะมึงไปเส้นนั้นเลย
แม้ถ้าถ้าหลุดรูมาบางคนไม่ค่อยไม่รู้เส้นทางเนี่ยนะหลุดรูไปเลยยุ่งเลย
วีรกรรมพี่เปียก
ทำไมเกาะติดกัน เราไอเรามันไม่เป็นอ่ะนะ
คลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่ต้อช่างทองด้วยนะครับเป็นเจ้าบ้านเนี่ยแหละครับ เจ้าของร้านที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไคฟงนี่ก็ขี่ฮาร์เลย์ด้วยนะครับ มีทั้ง Road King มีทั้ง Street Glide เลยนะครับสองคันเลยนะครับ หลังจากอิ่มท้องกันแล้วเราก็แยกย้ายครับเดินทางกลับบ้านนะครับวันนี้กับทริปขับขี่ยามเย็นครับมาทานมื้อเย็นกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไคฟงนะครับได้นวดยาง นะครับไปกับแปดสิบห้าโลครับสำหรับทริปนี้ก็สุขใจกันไปนะครับได้ขับขี่วอร์มเครื่องนานๆจะได้ออกสักทีนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่มี plan จะออกไปไหนค้างสักหลายคืนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับช่วงนี้ต้องฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมแฟนรายการด้วยนะครับ เข้ามารับชมติดตามรายการสองล้อพากินพาเที่ยวแล้วกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามช่อง Hard to Well Channel ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเล็กสิงห์บุรีและพี่ๆ Hard to Well ก็ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ